มันมันตัวอะไรนะ
โอ้ยเหี้ย
ศัตรูโอ้ shit holy shit holy shit
อู้อู้เฮ้ยเ ฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ผมไม่มีอะไรเลยมีแค่ขวาน
โอ้ชิตแม่งตีกูสตัน
เออไงผมก็ตายละลาก่อนทุกคนผมตายละตายอีกรอบหนึ่งอะ
เฮ้ยบ้านบ้านเตาหูบ้านบ้านดากิเจอเจอตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ว่ะมันถือ
โอ้
ถือไม้กางเขนเหรอ
อ๋อไอ้นั่น mercenary ไอ้นั่นสักอย่างนั่นแหละ
บิลีแล้วก็
ฆ่ามันได้ไหม ผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยตัวเปล่ามา
เฮ้ย
ปา
อันเด เอาสาวกกูไปไหนวะ
ปาทีหนึ่งบางอาจโอ้ยโอ้ยมันตบทีมันดูดมันดูด
ร้อยกว่า
โอ้
กูก็ตายเกิดอย่างนี้แหละเอามึงเอาดิ
เอ้ยมันบุกมาเฮียอะไรตอนนี้ปะมันบุกเข้ามาได้ไงเนี่ย
เป็นตัวอะไรเนี่ย
มันเรียกมันอัญเชิญ
ไอ้ที่ตัวบัฟตัวบัฟตัวบัฟพิเศษ
เชิญเหรอ โอ้ย
ตายยังเออ
เดี๋ยวผม
ระวังระวังไอไอหัดเดอะฮักเดอะฮัก
งั้นผมเช็คของก่อน
อ๋อ ตัด
เชี่ยกูไม่มีอะไรมีแค่ขวานโง่ๆมามึง
ในคอนละ
สู้เว้ย สู้เว้ย
โอ้ก่อน
อยู่ที่การเดนอาร์มี่บุกไอ้ห่า
สู้เว้ยเออเรียบร้อยหัวมึงไม่มียังจะสู้กับกูเหรอ เดี๋ยวตาย